ราคาลูกหมูที่สูงขึ้นหลายเท่าตัวจากสถานการณ์โรคระบาดนะครับที่ทำให้หมูนั้นขาดแคลนกลายเป็นโอกาสของฟาร์มเลี้ยงเอกชนในจังหวัดเชียงใหม่ครับที่ควบคุมฟาร์มให้ปลอดเชื้อได้แต่สำหรับบางฟาร์มนั้นก็ยังไม่กล้าลงทุน
การฆ่าเชื้อโรคภายในห้องฆ่าเชื้อเป็นเวลา 3 นาที คือสิ่งที่ทีมข่าวThaiPBS ต้องปฏิบัติตามก่อนเข้าพื้นที่ฟาร์มหมูเอกชนในตำบลเชิงดอยอำเภอดอยสะเก็ดจังหวัดเชียงใหม่ ภายในฟาร์มยังมีการจัดพื้นที่เป็นระบบปิดป้องกันสัตว์และแมลง รวมทั้งให้ความรู้วิธีป้องกันแก่คนงาน กว่า 2 ปีแล้วที่ฟาร์มแห่งนี้ต้องออกมาตรการเข้มงวดสูงสุดนับตั้งแต่เกิดการระบาดของอหิวาแอฟริกาในสุกรหรือ ASF ในหลายประเทศ ล่าสุดแม่หมูกว่า 700 ตัว และลูกหมูอีกหลายพันตัวที่ราคาพุ่งหลายเท่าตัวยังรอดพ้นจากการระบาดของโรค
ตอนนี้ก็600-700แม่ไม่เยอะไม่เยอะ ไม่ได้มาก
ก็ ครับ
ก็เลี้ยงเท่าๆเดิมไม่ได้เลี้ยงมากที่นี่
อืม แล้วการผลิตลูกหมูของที่นี่ปีนี้ก็น่าจะเยอะนะฮะ
ก็ไม่เยอะมันมีไม่เยอะมากหมูเพราะเราใส่ได้แค่
ครับ
70% จากเดิมที่เรามีอยู่
อ๋อ
เพราะเราลดมา2 ปีแล้ว
ครับ
ลดปริมาณลงมา
นักวิชาการประเมินว่าปัญหาหมูขาดตลาดจะเกิดขึ้นอีก 6-1 ปี และหากยังควบคุมโรคไม่ได้ ก็จะยืดระยะเวลาไปอีก ปัจจัยคือเกษตรกรไม่กล้าลงทุน โดยเฉพาะพื้นที่ที่เคยเกิดการระบาดของโรค ต้องทำความสะอาด ฆ่าเชื้อ อย่างน้อย 6 เดือน
ถ้าพื้นที่ไหนที่เคยเกิดโรคระบาดไอ้ตัวเนี้ยครับจะต้องทำความสะอาดทั้งโรงเรือนทั้งสิ่งแวดล้อมทั้งสภาพแวดล้อม ถ้าเป็นพื้นดินรอบๆโรงเรือนดีที่สุดก็ลงปูนขาวครับ
อืมอันนี้เป็นสาเหตุหนึ่งที่ตอนนี้ยังไม่มั่นใจว่าจะเลี้ยงได้ทันที
ใช่ครับ เพราะว่าเชื้อโรคบางชนิดนั้นมีความทนทานต่อสภาพแวดล้อมต่อน้ำยาฆ่าเชื้อค่อนข้างจะสูงและอยู่ได้ยาวนาน นะครับถ้าเราไม่ทำอะไรเขาเลยนะเขาอยู่ได้เป็น2 ปี
เป็นประเด็นปัญหาว่า จะทำยังไงให้เขาสามารถที่จะเข้าเลี้ยงได้ครับถ้าเขาเลี้ยงได้เพราะว่าภายใน1 ปีตรงนี้มาเนี่ยผมก็เชื่อว่าราคานี้ก็คงจะ ได้ในสิ่งที่เขาต้องการครับครับครับ
ก็คือเกษตรกรขาดความมั่นใจ
แน่นอนครับครับขาดความมั่นใจนะครับขาดความมั่นใจว่าพอเอาหมูเข้าไปเลี้ยงตัวนี้มาเนี่ยจะรักษาชีวิตหมูไปได้ตลอดถึงแนวจับขายได้หรือเปล่านะครับประมาณนั้นอย่างนั้นนะครับ
ข้อมูลจากกรมปศุสัตว์ระบุว่าประเทศไทยมีผู้ประกอบการฟาร์มหมูกว่า 190,000 ราย เป็นผู้ประกอบการรายย่อย 185,000 ราย ในจำนวนนี้ 70,000 ราย อยู่ใน 8 จังหวัดภาคเหนือตอนบน ซึ่งเป็นกลุ่มเป้าหมายในการสนับสนุนสินเชื่อและองค์ความรู้ เพื่อกลับมาเลี้ยงหมูได้อีกครั้ง ภายใต้กำกับดูแลอย่างใกล้ชิดของกรมปศุสัตว์